อนุญาตถามดราม่าที่มันเกิดขึ้นเลยเนาะจริงๆหลายคนเขาอยากรู้ในเรื่องของน้องนุ่นดำดงแต่ถ้าย้อนเท้าไปก่อนจริงๆเราก็เคยอยู่คณะศรรามน้ำเพชรกับน้องแบงค์ใช่ไหมคะ
ได้ครับ อ๋อน้องสาว ใช่ ใช่ครับ
แต่เราก็ออกมานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ คือประเด็นน่ะมันโดนจุดชนวนตั้งแต่พอมีรูปในโซเชียลที่มันจะมีพี่ๆน้องๆโน่อะ
ค่ะ
ในคณะหลายๆคนนั่นแหละครับที่เคยออกมาทีนี้เขาอ่ะตอนจุดนั้นน่ะเขาแค่จะมาถามหาความจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าน้องอ่ะโดนอะไรมาแล้วตอนนั้น
อืม
คนเขาก็เลยมาจุดประเด็นที่โน่ด้วยเพราะว่าโน่เป็นคนที่คนพอจะเห็นในโซเชียลแล้วก็พี่ๆนักข่าวเนี่ยเคยเห็นโน่เวลาทุกครั้งไม่ว่าโน่จะไปทำการแสดงอะไรเล่นหนังละครก็
อืม ค่ะ
พี่ๆนักข่าวก็จะรู้จักโน่บ้างอยู่แล้วเขาก็เลยจุดประเด็นมาที่โน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นโน่ก็เลยย้อนเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่โน่จะย้อนโน่ก็บอกเหมือนกันว่า
ค่ะ
จริงๆโน่ไม่ได้อยากออกมาพูดเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่าเขาถามเราก็แค่ตอบในส่วนที่เราเคยเจอมา
อืม ค่ะ
แล้วโน่ก็บอกด้วยว่าสิ่งที่โน่เจอมามันผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างมาโดนคลี่คลายหมดแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่โน่เจอตอนนั้นน่ะมันก็เป็นการที่เราเจอโดยทัศนคติที่เราเป็นเด็กเราอาจจะออกมาจากตอนนั้นที่เราอาจจะอดทนเรื่องอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยครับคนก็เลยยิ่ง จุดคนก็เลยเข้ามาเจอมาหามาถามมาอะไรกันเยอะครับ
แต่จริงๆพอมันมีประเด็นของนุ่นดำดงน้องนุ่นเนตรชนกอะค่ะ
ครับ
กลัวจะมีดราม่าในเรื่องว่าเราเกาะกระแสไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
แล้วแต่มุมมองครับพี่
ค่ะ
ด้วยตัวโน่เองแล้วอ่ะ มันเป็นธรรมดาครับพี่คนที่เขามีความเห็นต่าง เขาก็จะคิดประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันแบ่งกันหลายๆฝ่ายครับแล้วแต่ความคิดเราต้องให้เกียรติโน่จะพูดเสมอว่าโน่จะให้เกียรติความคิดของทุกๆคนเสมอ ถ้าหากว่าคนที่เขารักโน่แล้วเขามองว่าเนี่ยมันเป็นการสร้างงานต่อเขาก็จะคิดว่ามันก็ถูกแล้วกับการที่น้องอ่ะ อยากจะร่วมงานกันแต่ถ้าหากว่าคนมองในมุมไม่เปิดใจเขาจะมองว่าเราอ่ะหิวแสงหิวแต่โน่มองว่า
อืม
จริงๆแล้ว เราเห็นว่าด้วยความที่โน่ออกมาจากบ้านเก่าศรรามมาแล้วน้องอ่ะก็เปรียบเสมือน ศิษย์น้อง
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในคณะโน่ก็มีคนที่ออกมาจากศรรามอย่างน้องบูก็อยู่กับโน่อะไรเงี้ยแน็กที่เป็นพี่น้องโน่ก็ออกมาจากศรรามเหมือนกันด้วยความที่โน่เห็น
ค่ะ
ใช้คำว่าเห็นศักยภาพของน้องดีกว่าเพราะเราได้เห็นว่าน้องไม่ว่าจะแสดงเป็นดำดงหรือแสดงเป็นนางเอกเราเห็นแล้วว่า น้อง มันพอที่จะมาร่วมงานกับเราได้แล้วมันเหมาะในที่นี้คือด้วยลิเกของโน่มันเป็นลิเกสไตล์วาไรตี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดำดงเขาก็เสิร์ฟความเป็นวาไรตี้
ค่ะ
เราก็เลยมาคิดงานต่อกันได้โน่ก็เห็นหลายๆกระแสมากๆที่บอกว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้ทำไมไม่ติดต่อน้องไปทำไมเพิ่งมาเห็นน้องวันนี้ อย่างที่โน่บอกมันอยู่ที่มุมมอง
จริงๆคุยกันนานไหมคะหรือว่าแบบปกติคุยหลังบ้านกับนุ่นบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้บ่อยครับปกติส่วนตัวของโน่เองอ่ะโน่ไม่ได้สนิทกับน้องถึงขั้นนั้นแต่ก็คือเจอหน้าเจอตากันภายนอกเราก็ทักทายพี่น้องเป็นปกติแต่คนที่สนิทอ่ะก็จะคือน้องบลูเพราะว่าน้องอยู่กับนุ่นเมื่อตอนที่สมัยน้องยังอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็โตมาด้วยกันกับนุ่น
ใช่ครับมันก็เลย ได้พูดบอกให้กำลังใจไปทางบลู
ค่ะ
เพราะว่าโน่ก็มีการแบบพิมพ์ข้อความเข้าไป
อ๋อพิมพ์แชทแล้วก็ให้บลูส่งไปให้อะไรอย่างนี้
อะไรเงี้ยครับให้น้องรับรู้ว่าเออเราก็เป็นห่วงนะมันเหมือนกับว่าเราก็เข้าใจแหละว่าแต่ละฝ่ายเขาก็มีเหตุผลของตัวเขาเองอย่างที่โน่บอกว่า ประเด็นที่โน่บอกว่าทำไมคนหาว่าเพิ่งมาเห็นน้องตอนนี้โน่มองว่ามันแล้วแต่มันอยู่ที่โชคชะตาด้วยครับเพราะว่าเมื่อตอนที่น้องเข้ามาศรรามตอนแรกๆอ่ะตอนนั้นโน่ก็น่าจะ ไม่ได้รับงานลิเกแล้วตอนนั้น
ค่ะ
แล้วโน่จะพูดอย่างนี้แล้วกันอธิบายเป็นภาพง่ายๆคือเหมือนกับพี่ๆนักแสดงดารา
ค่ะ
ดังๆหลายๆคนที่พอเวลาหมดสัญญากับช่องแล้วแล้วก็ไปช่องใหม่ไปเติบโตคือเราได้เห็นศักยภาพของน้อง
อืม
เรารู้ว่าน้องสามารถมาร่วมแสดงกับเราแล้วมันจะสร้างงานต่อไปแบบไหนได้ คือ อย่างที่บอกอะเราเห็นภาพน้องเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราจะเอาคนนู้นคนนั้นคนนี้มาร่วมแสดงแล้วเขาก็จะทำได้อย่างที่น้องทำหรือเปล่าเราแค่เห็นศักยภาพว่าโอเคน้องเล่นแบบนี้น้องเล่นเป็นนางเอกน้องก็เล่นได้ดี
ค่ะ
น้องเป็นดำดงน้องก็แสดงความเป็นวาไรตี้ได้ดีเราก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าในเมื่อน้องออกมาจากบริษัทแล้วเหมือนลาออกมาแล้วเราเห็นว่าเออทางของน้องมันสามารถมาช่วยกันสร้างงานได้เราก็แค่พูดไปตามตรงว่าถ้าเกิดน้องมายังไงเราก็ต้องรับอยู่แล้วครับ
ค่ะ จริงๆเห็นภาพวันที่นุ่น ถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับแน็กเนาะ
ครับ
แล้วมีการแชร์ภาพนั้นออกไปเยอะมากเหมือนเป็นการแบบดีลตกลงแล้วว่านุ่นมาอยู่กับเราแน่ๆ
<laughs> ครับ ตอนนั้นเหมือนกับเป็นการ ให้น้องเข้ามาคุยตอนนั้นน้องไม่ได้อยู่ด้วย
อ๋อคือคุยถ่ายกับแน็ก
ใช่ครับแน็กแล้วก็บูแล้วก็น่าจะไปหาพ่อเอกก็คือไปคุยกันก็เหมือนเป็นการไปให้กำลังใจแล้วก็จะไปคุยว่าอ่ะเส้นทางต่อไปน้องจะไปยังไงต่อพ่อก็ได้มีการ
ค่ะ อืม อ๋อพ่อได้เจอนุ่นแล้ว
สอนแต่ ใช่ครับได้เจอแล้วครับ
ค่ะแปลว่าก็คือหมายถึงว่าถ้านุ่นเขาพร้อม ในเรื่องของการวางเคลียร์งานทุกอย่างก็จะมาร่วมคณะกับเรา
ใช่ อยู่ที่อันเนี้ยโน่อะกับพ่อแล้วก็น้องๆของฝั่งโน่ทุกคนให้เกียรติน้องอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือตอนเนี้ยการคุยเบื้องต้นก็คือเรามาร่วมรับเชิญแสดงแต่ภายในอนาคตจะมาอยู่ประจำหรือไม่ประจำยังไงเราก็ต้องให้เกียรติน้อง
อืม แปลว่าเร็วๆนี้นุ่นก็อาจจะขึ้นในคณะสองพี่น้องเทพบุตรสุดที่รัก
ก็ได้คุยกันแล้วล่ะครับได้คุยกันแล้วทีนี้เราก็อยู่ที่คิวงานน้อง
ค่ะ อ๋อทีนี้เราคิวนุ่นแล้ว
ใช่ครับเราคิวนุ่นก็ดูที่น้องว่าน้องพร้อมเมื่อไหร่
ค่ะ
คิวงานตรงกันเมื่อไหร่ก็รอน้องแจ้ง
แต่อย่างนี้ทางเราได้มีการคิดบทให้นุ่นหรือยังว่าจะต้องเล่นเป็นบทอะไรเพราะเหมือนนุ่นบอกแล้วว่าจะไม่เป็นดำดงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่ยากเลยครับเพราะว่าสไตล์ของโน่มันเป็นวาไรตี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามีเขาเรียกว่า เรามีวัตถุดิบ ให้น้องอยู่แล้วแต่เนี้ยอยู่ที่ว่า พี่ๆน้องๆทุกๆคนจะชอบหรือจะยึดติดกับสไตล์เดิมหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่า แน่นอนคนเราบางทีเราอาจจะเล่นไปไม่ถึงดำดงก็ได้แต่ว่านุ่นไม่ได้มองในจุดนี้กันอยู่แล้วครับเราพยายามสร้างงานให้มันแตกต่าง
ค่ะ
มันก็ไม่แน่น้องอาจจะเกิดเป็นตัวละครตัวใหม่ขึ้นมาก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดมันก็ต้องอยู่ที่ผู้ชมเขาชอบแบบไหน
แต่ตอนนี้ความ
ครับ
fever หลายคนรอเปิดด้อม โน่กับนุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายคนจินตนาการเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยมันก็เลยต้องรอภาพนี้ว่าแล้วจะเมื่อไหร่ที่จะแบบให้เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน แปลกมากครับ
ค่ะ
มันแปลกมากๆชีวิตโน่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันส่วนมากเลยต้องเคยเล่นคู่กันมาก่อน
อะค่ะ
ต้องเคยได้แสดงด้วยกันแล้วคนก็เพิ่งมาจิ้น
แต่นี้ไม่ เคยแสดงด้วยกัน
ไม่เคยแสดงด้วยกันแล้วคนมาจับจิ้นตั้งแต่เรายังไม่เคยมีการร่วมงานกัน
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากๆเลยโน่ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับพี่ๆน้องๆแฟนคลับของน้องนุ่นทุกๆคนรวมถึงหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องแบงก์ก็ดีของศรรามหรือคนที่ไม่เคยดูลิเกเลยแล้วเพิ่งมาเจอโน่จากกระแสดำดงอะไรเงี้ยครับคือน่ารักมากๆที่แบบมาจับจิ้นกันทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอแต่โน่ก็เชื่อว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าหากว่าได้มาแสดงร่วมกัน
ค่ะ แต่จะมีการตั้งรับระหว่างแฟนคลับของเรากับแฟนคลับของนุ่นด้วยไหมคะเพราะว่ามันก็เคยเกิดแบบสมมติว่าพอนุ่นจับ กับด้อมใครแล้วแบบเขาจะห่วงมากอะไรอย่างเงี้ย
เกิดแรงดราม่า
เกิดแรงดราม่าอย่างเงี้ยอย่างแฟนคลับเราเขาก็จะเปิดรับนุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โน่ว่า อยู่ที่มุมมอง
ค่ะ
ของแต่ละคนมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนเขามีความรักความชอบไม่เหมือนกันโน่คิดว่าอยู่ที่ศิลปิน
ค่ะ
อยู่ที่เราเองถ้าเกิดในเมื่อเราเป็นคนเปิดกว้างต่อให้จะมีกระแสอะไรก็แล้วแต่เราก็เลือกสร้างงานดีกว่าครับคือโน่จะเป็นคนที่เลือกสร้างงานเป็นหลัก แล้วเราก็คุยให้เข้าใจกันพี่ๆน้องๆเรา แฟนคลับเขาจะมีความรักความชอบไม่เหมือนกันอยู่ที่แฟนคลับ อยู่ที่เขาจะเสพ
ค่ะ
โดยส่วนตัวของโนเองนะครับโนไม่ห่วงเรื่องกระแสดราม่าพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้โนก็มีคู่จิ้นมาเยอะมากๆไม่ว่าโนจะเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีชอบของแต่ละคนอยู่แล้ว
อืม
แต่ มันคนเรามันก็เขาเรียกว่าทัศนะ
แล้วนุ่นจะเป็นคู่แรกไหมที่แบบว่าจะเกิดเป็นด้อมโน่นุ่นโดยที่ยังไม่ได้ร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ย
อันนี้โนไม่รู้ว่าในประเทศเรามันเคยเกิดแบบนี้หรือเปล่าอันนี้โนไม่รู้แต่ในวงการลิเกโนยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นที่แบบว่าจับมาคู่กันแล้วเป็นกระแสโซเชียลที่ตอนเนี้ย เยอะมากๆเลยต้องขอบคุณทุกๆคนมากพี่ๆน้องๆหลายๆคนในวงการลิเกก็ส่งมาให้โนดูว่าตอนเนี้ยโนขึ้นฟีด จนแบบว่า เขาติดตามโนไปโดยปริยายกันเลยครับ
มีบทรอนุ่นแล้วใช่ไหมคะ
มีเยอะครับมีเยอะเลย มีเยอะมากเลยที่จะสร้างงานร่วมกัน
คือนางเอกหรือว่าแบบ comedy หรือว่า
ก็ทั้งสองแบบเลยครับสองแบบเลยเพราะว่าเรารู้เราพอเราเห็นงานน้องแล้วเราก็รู้แล้วว่าจุดเด่นของน้องคืออะไรทีนี้มันก็อยู่ที่เราก็ต้องมา
ค่ะ
มาปรึกษากันว่าเราจะเล่นออกไปในแนวไหนเพื่อให้ เอาความเป็นน้องเอาเสน่ห์ของน้องออกไปได้มากที่สุด
ตอนนี้แค่รอคิวนุ่นอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับรอคิวน้องอย่างเดียว
แล้วก็รอโปรโมทเลย
ครับ
ค่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆหน่อยไหมคะเพราะหลายๆคนเขาก็รอให้แบบนุ่นมาร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณนะครับ แค่อย่างเดียวเลยโน่ขอบคุณมากๆขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องนุ่นก่อน
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณศรรามน้ำเพชรขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณคุณแม่ดวงแก้วขอบคุณย่าแต่ที่สร้างผลงานที่ทำให้คนรู้จักดำดง ก็ต้องยอมรับครับว่าคือน้องนุ่นน่ะเกิดมาจากศรราม แล้วตอนนี้คนรู้จักน้องนุ่นเยอะมาก น้องนุ่นเป็นคนดึงให้คนกลุ่มใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยดูลิเกเลยกลับหันมามองลิเกจนทำให้ทุกๆคนได้มารู้จักกับโน่ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ อย่างที่เกริ่นไปทีแรกครับว่ารู้สึกยังไงว่าตอนนี้
ค่ะ
feedback กระแสมามาก โน่อยากขอบคุณทั้งหมดทุกคนที่โน่เอ่ยไปเนี่ยนะครับที่ทำให้วงการลิเก มันเขาเรียกว่ามันสะดุ้งใช่ไหมมันสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้คนกลับหันมามองลิเกทีนี้ก็แล้วแต่จริตของแต่ละคนแหละครับว่าจะชอบแบบไหนจะชอบเสพแบบไหนเราก็ต้องให้เกียรติความรู้สึกเขาอยากขอบคุณจริงๆครับที่ทุกๆคน
ค่ะ
ผ่านมาค่ะรู้จักโน่แล้วก็บางคนก็เปิดใจบางคนก็ยังไม่ได้เปิดใจแต่ท้ายที่สุดโน่คิดว่า โน่ก็เป็นลูกหลานคนไทยอยากจะให้ทุกๆคนได้ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมมันต่อเพราะว่าแน่นอนถ้าหากว่า ลูกหลานคนเราเนี่ย ทุกๆคนเวลาถ้าหากว่าเวลาเขารู้สึกว่า งานทางด้านลิเกมันมีอาชีพเสิร์ฟต่อเขาก็อยากจะฝึกลิเกเขาก็อยากจะเป็นลิเกมันก็จะช่วยสืบสานคนรุ่นต่อไปแต่ถ้าหากว่า อย่างสมมุติเราฝึกนาฏศิลป์มาเราเรียนนาฏศิลป์มาแต่มันไม่ได้มีงานให้เราคนเขาไม่ได้อยากจะเรียนนาฏศิลป์มันก็จะค่อยๆหายไปหายไปหายไป ทีนี้โน่ถึงบอกว่าทุกๆคนนะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้อาชีพนี้มันคงอยู่ต่อไปแล้วก็ช่วยกระจายไป ลิเกคณะเล็กคณะใหญ่หรือทุกๆคณะมันก็จะได้เติบโตกันทุกๆคนครับ
ค่ะขออนุญาตถามมุมมองอีกนิดนึงเพราะว่าอย่างล่าสุดเลยพอกระแสของลิเกมัน fever มากๆมันก็เลยทำให้นุ่นอ่ะได้ไปร่วมกับหมอลำอย่างตัวเราเองอ่ะอยากมีโอกาสที่จะไป featuring อย่างเช่นไปกับน้องเต้าหยองหรือว่าแบบน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับอย่างที่น้องบอกว่าที่น้องไปร่วมแสดงกับพี่
ค่ะ ใช่ใช่กับ
ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันเกิดเรื่องระหว่างลิเกกับหมอลำเขาก็ไปกันได้นะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่โน่ว่ามันเป็นการแชร์วัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องเนี้ยพ่อเอกอ่ะ แกจะพูดกับโน่บ่อยเลยว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในวัฒนธรรมแขนงไหน หมอลำมโนราลิเกลำตัดคือเราเป็นลูกสายศิลป์เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนสามารถเอื้อเฟื้อกันได้ ทีนี้ถ้าหากว่า โน่ได้ไปขึ้นบนเวทีหมอลำโน่คิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับเพราะว่าก็จะทำให้คนรู้จักลิเกมากขึ้นเพราะยังไงโน่ก็จะต้องเอาความเป็นลิเกไปเสิร์ฟให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่เคยดูไม่รู้จักลิเกเป็นยังไงมันก็ทำให้พวกเขาอะรู้จักมากขึ้นอาจจะมีคนที่มาติดตามเพิ่มหรือแค่รู้จักก็พอแล้วครับแค่รู้ว่าเอ้ยอันเนี้ย ลิเกนะเขาเป็นพระเอกลิเกนะแค่นี้โน่ก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะโอเค โอเค